การลงทุนมีสองแนวทางหลักที่นิยมใช้กันคือ DCA และลงทุนก้อนเดียว ซึ่งแต่ละวิธีมีข้อดีและข้อเสียต่างกันขึ้นอยู่กับเป้าหมายและความเสี่ยงที่รับได้ DCA ทยอยลงทุนเป็นงวดงวด หลักการลงทุนจำนวนเงินเท่ากันเป็นงวดงวด เช่นทุกเดือน โดยไม่สนใจว่าราคาสูงหรือต่ำ ข้อดี ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด ไม่ต้องจับจังหวะตลาด เหมาะกับคนที่มีรายได้ประจำและต้องการสร้างวินัยการลงทุน ข้อเสีย ถ้าตลาดเป็นขาขึ้นต่อเนื่องการ DCA อาจได้ต้นทุนเฉลี่ยสูงกว่าการลงทุนก้อนเดียว ไม่เหมาะกับตลาดที่มีแนวโน้มเติบโตเร็ว เพราะซื้อแพงขึ้นเรื่อยๆ เหมาะกับคนที่ต้องการลดความเสี่ยง ไม่อยากเครียดเรื่องราคาตลาดและลงทุนระยะยาว ลงทุนก้อนเดียวครั้งเดียว หลักการนำเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนทั้งหมดในคราวเดียว ข้อดี ถ้าตลาดเป็นขาขึ้นจะได้กำไรสูงสุด เพราะเงินทั้งหมดเริ่มทำงานทันที ไม่ต้องคอยติดตามการลงทุนเป็นงวดงวด ข้อเสีย เสี่ยงสูงเพราะถ้าซื้อผิดจังหวะ เช่นซื้อแพงก่อนตลาดร่วง อาจขาดทุนหนัก ต้องมั่นใจในการวิเคราะห์ตลาดและมีวินัยไม่ขายเมื่อราคาตก เหมาะกับคนที่มีเงินก้อนพร้อมรับความเสี่ยง และเชื่อว่าตลาดจะขึ้นในระยะยาว สรุปเลือกแบบไหนดี DCA ดีสำหรับตลาดที่ผันผวน หรือคนที่ไม่อยากจับจังหวะตลาด ลงก้อนเดียวดีถ้าตลาดเป็นขาขึ้น และต้องการให้เงินทำงานทันที ถ้าไม่แน่ใจอาจใช้ทั้งสองวิธีร่วมกัน เช่นลงทุนก้อนแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทยอยลงทุนที่เหลือแบบ DCA สุดท้ายการเลือกวิธีลงทุนขึ้นอยู่กับสไตล์และความเสี่ยงที่คุณรับได้มากกว่า ไม่มีวิธีไหนดีที่สุดสำหรับทุกคน